ลอง มาเร็ว มากินให้อิ่มเร็วๆทำเป็นจำกันไม่ได้นะ โดนไล่ไปไหนเมื่อกี้เนี่ย มาเร็วๆ จุ่มน้ำด้วย
อ้าว อ้วก อุ้ยติดคอกินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เออกินน้ำก่อน
ถึงเวลากินก็มากินรู้จริงๆหลง ปีนี้ปีที่สองแล้วมั้งแม่เนาะ ฉลาด จำได้
หายไปที
ไม่คิดว่าจะ ได้สัมผัส ใกล้ๆแบบนี้นะนกธรรมชาติ จุ่มน้ำให้เลยอ่ะ เอ้า ชุบน้ำเองไปในตัว เดี๋ยวหน่อยต้องเอาเหมือนลำเหมือนเลี้ยงเหมือนเป็ดนะมั้งแม่ เนาะ
เออ
<laughs> เคาะเคาะก็ลอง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 ให้มันมากินเองจุ่มน้ำไปในตัว
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ แต่ตัวแรกไม่ต้องแกะเลย
อิ่มแล้วเนี่ยล่อหลายตัวแล้ว
น่ะทิ้งไปนั่นอ่ะ
ดึงออกไป กินด้วยระแวงด้วยมั้ง
ระแวงด้วยกลัวเขามาไล่ เมื่อกี้มันเผลอไงที่ตัวนั้นมาไล่ <laughs> เผลอ
ขาดำตัวนี้ขาดำพวกสองตัวนั้นมันขาเหลือง
อืม
ใส่ปอกขาไว้ก็ได้ก็ดีเนาะ
อืม อย่าระแวงไม่ต้องระแวง
อิ่มแล้วเริ่มอยู่แล้วเป็น10แล้วมั้งอ่ะ
เกินแล้วเมื่อกี้ รอบแรกอ่ะ
รอบแรกอ่ะ
รอบนี้ก็เท่าไหร่แล้วเกือบ10 ตัวแล้วกินแล้ว อะ
เรียบร้อย
ทีนี้ขนเขาอยู่บนหัว
<laughs> เดี๋ยวเขาจิกเมื่อกี้เปล่าอ่ะ
เออ อ่ะเอาแล้วเหรอ อีกตัวนึงนะ เดี๋ยวหลง อ่ะ
แล้วกินให้หมดกินให้หมด เรียบร้อย
ตุนไว้นะตุนไว้นะ อ่ะกินน้ำอ่ะ
นกธรรมชาติ กินกิน เขาไม่มาไล่แล้ว
แมงอยู่เรื่อย
ปีกปากมันแหลมก็เจ็บนะแม่เนาะ
ไม่เอาแล้ว
อยู่แล้ว อิ่มแล้วอะอยู่แล้วอะไม่เหมือนที่แรกฟับฟับอยู่แล้ว
กินแล้วล่ะ
ดูดิโอ้โห ไม่หลงเอ้ยนะ
กินให้หมด
เดี๋ยวหน่อยให้มันขึ้นมาเกาะขาก็ให้มัน